เรารู้สึกว่าความฝันของเรามันไม่ได้หยุดเพียงแค่เท่านี้อ่ะมันยังสามารถไปต่อได้ และด้วยความที่เราเป็นคนที่ชอบความท้าทายอยู่แล้วอ่ะเราต้องหาอะไรยากๆ แล้วก็พิชิตมันให้ได้ สบายดี Monny-มงกุฎเพชร หารชนะ อายุ20ปี ปัจจุบันเป็นยูทูบเบอร์และก็เรียนอยู่ที่มองเทพคณะนิเทศศาสตร์ปีที่ 4 ชีวิตวัยเด็กของเราเราเป็นคนที่ขี้สงสัยแล้วก็ชอบความท้าทาย คือเราเป็นคนที่หัวไม่ค่อยไวเท่าไหร่อ่ะ เพราะฉะนั้นเราก็เลยจะเป็นคนที่แบบอยากรู้อยากเห็นโดยตลอด พอเราสงสัยอะไรอ่ะ เราจะหาคำตอบณตอนนั้นเลย ก็เลยทำให้เรากลายเป็นคนที่ชอบการเรียนรู้ เราเป็นคนขี้อายมากโดยพื้นฐานเลยเพราะว่าเราโตมากับการที่เราไม่ค่อยได้เจอคน เพราะเราบ้านเราอยู่ที่หลังภูเขาเนาะมันเป็นบ้านหลังเดียว เพราะฉะนั้นภาพจำของเรามันก็จะมีแค่พ่อแม่แล้วก็พี่ชายของเราพอเราอายุประมาณ 6-7 ขวบแล้วเราออกไปเจอคน มันก็เลยทำให้เราเป็นคนที่ขี้อาย แล้วก็เชื่อคนง่ายมาก แต่ว่าเราอะอยากจะกล้าแสดงออกเราก็เลยชอบการที่แบบว่ายกมือถาม เวลาเรียนเราก็จะชอบยกมือถามหรือว่าชอบแบบออกหน้ากล้องออกเวทีอะไรเงี้ยเพื่อที่แบบจะแสดงตัวตน เพราะเราอยากจะให้คนอื่นเห็นเรา like I wanna be shy something ความฝันของเราอ่ะมันเริ่มชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ ตอนที่เราชอบการถ่ายรูป ชอบการถ่ายทำแล้วมันมีหนังเรื่องหนึ่งที่มันมีคำพูดที่ทัชเรามากๆ ก็คือการที่เราทำเยอะกว่าคนอื่น มันไม่ได้แสดงว่าเราจะประสบผลสำเร็จ ซึ่งตอนนั้นเรากำลังท้อกับชีวิตอยู่ เราก็เลยรู้สึกว่าถ้าเราทำหนังแล้วมันมีคำพูดที่มัน impact ถึงคน แล้วมันสามารถเปลี่ยนชีวิตเขาได้เลยอะเราคงจะรู้สึกดีมากๆ เราว่าความท้าทายของเรามันมีทุกวันเลยเว้ย มันแล้วแต่โจทย์ที่เราได้รับวันนั้น ไม่ว่าจะเป็นการเรียน การทำงาน วันนี้เราจะต้อง challenge ตัวเองยังไง ทำงานให้มันทัน หรือว่าวันนี้เราจะต้องไป cast งานแล้วเราต้องทำให้มันได้ หรือเราทำไม่ได้ <laughs> ก็มีเหมือนกัน แต่ว่าความท้าทายของเรามันขึ้นอยู่กับว่าตอนนั้นอะชีวิตของเราเราทำอะไร แต่เรารู้สึกว่ามันมีอยู่ทุกวันอะเพราะเราเป็นคนแสวงหาความท้าทายอยู่แล้ว เราเป็นคนที่ช้าแล้วก็ไม่ค่อยทันคน เพราะฉะนั้นล่ะเราก็เลยพยายามทำทุกอย่างให้มันเยอะกว่าคนอื่นเร็วกว่าคนอื่น จนบางครั้งมันเร็วเกินไปพ่อเราก็จะเป็นห่วงว่าอย่าไปเร็วขนาดนั้น เพราะเขากลัวว่าเราจะรับมือกับความเสี่ยงที่มันเกิดขึ้นไม่ได้ แล้วเขาก็พยายามห้ามเราในหลายเรื่อง เราก็เลยเข้าใจว่าเขาอะไม่อยากให้เราเติบโต แต่ความจริงแล้วมันเป็นเพราะเราเข้าใจเขาแหละว่า เพราะเราไม่เคยทำอะไรแบบประสบผลสำเร็จ ไม่เคยทำอะไรแบบให้มันสำเร็จอะเขาก็เลยแบบไม่ไว้ใจเรามั้ง แต่พอเราโตขึ้นแล้วได้อยู่กับตัวเอง เราก็เลยเข้าใจเขามากๆว่าความจริงแล้วเขาเป็นห่วงเรามากๆ เริ่มจากการที่เราได้ก้าวเข้ารั้วมหาลัย คือเราอยากจะถ่ายไว้เป็นความทรงจำหนึ่งว่า เฮ้ย นี่ความฝันแรกของเราอ่ะ มันประสบผลสำเร็จแล้วนะ เราได้มาเรียนในมหาลัยในฝันของเรา เราก็เลยอยากเก็บมันไว้เป็นความทรงจำด้วยการถ่ายบล็อก แล้วเราคิดว่ามันอาจจะมีแง่มุมดีๆ ให้กับคนอื่นได้เห็นไลฟ์สไตล์ในชีวิตของเรา Hello สบายดีทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Monny Life Channel อีกแล้ว หลังจากที่เราห่างหายไปเป็นเวลาเดือนหนึ่งเต็มๆ ตามชื่อเลยทุกคนก็คือ Monny Life คือชีวิตของเราเลย แต่ว่าตรงที่เรามาปรับใช้คำว่า Life อะเราอยากให้ทุกคนได้เห็นชีวิตที่มันหลากหลาย นั่นก็คือมันไม่ใช่แค่ชีวิตของเราคนเดียว มันมีชีวิตของคนอื่นด้วยที่เราได้ไปถ่ายได้ไปเรียนรู้ ไม่ว่าจะเป็นในการเดินทาง การเรียนหรือว่าการ บอกต่อประสบการณ์จากเพื่อนๆของเรา การเที่ยวคนเดียวนี่เริ่มจริงๆจังๆเมื่อต้นปีที่ผ่านมาก็คือเราเริ่มที่แบบลังเลกับตัวเองว่าการที่เราพยายามเกินไปคือเรากำลังพยายามแบบเสียตัวตนของเราไปหรือเปล่าท้ายที่สุดแล้ว ตัวตนจริงๆของเรามันเป็นยังไง เราก็เลยอยากจะ ออกไปเปิดโลกแล้วก็สังเกตคนรอบข้าง อยากไปเปิดมุมมองใหม่ๆ เพื่อที่เราจะเข้าใจตัวเองมากขึ้น ซึ่งมันช่วยได้มากๆ เรากำลังมี challenge ใหม่นั่นก็คือการที่จะเข้าวงการนางแบบ เพราะว่าเราอยากจะใช้มันไปเป็นบันได ในการที่จะไปถึงความฝันของเรานั่นคือการแสดงค่ะ เรารู้สึกว่าความฝันของเรามันไม่ได้หยุดเพียงแค่เท่านี้อ่ะมันยังสามารถไปต่อได้ และด้วยความที่เราเป็นคนที่ชอบความท้าทายอยู่แล้วอ่ะเราต้องหาอะไรยากๆ แล้วก็พิชิตมันให้ได้ เราเห็นเขาประกาศรับนางแบบอยู่ก็เลยไป cast พอติดรอบแรกแล้วเราก็ได้ไป audition แล้วก็ได้เข้าเป็น trainee อยู่ที่ 65 Agency รู้สึกว่าเราไม่ได้เริ่มแค่จากศูนย์อะเราติดลบ <laughs> เพราะว่าคนอื่นคือนอกจากเขาจะสวยแล้วหุ่นดีด้วย ศักยภาพเขายังดีมาก ทุกคนคือเดินเป๊ะแล้วมันรู้สึกว่าเราต้องสู้มากกว่านี้ เราต้องพยายาม นอกจากที่เราเป็นคนช้าอยู่แล้วอะเราต้องพยายามให้มันเยอะกว่านี้ เพื่อที่จะไปให้เท่าเขาไปได้ดีกว่านี้อะเราก็เลยต้องลดน้ำหนักดูแลตัวเอง โดยที่เราต้องตื่นตั้งแต่เช้าตั้งแต่ตี 4เพื่อที่จะมาซ้อมเดิน ซ้อม blocking การโพสท่า เรารู้สึกว่ามันยากมากๆนะ เพราะว่า มันแตกต่างจาก งานที่เราเคยทำผ่านๆมางานถ่ายแบบที่เราเคยทำถ่ายเองอ่ะมันไม่ได้ซีเรียสมากขนาดนี้ แต่อันนี้มันต้องใช้ inner จังหวะการจัดระเบียบร่างกาย ซึ่งเรารู้สึกว่ามันท้าทายดีว่ะ เราว่าการที่เราพยายามมาไม่ว่ามันจะมีเรื่องเศร้าเรื่องที่ทำให้เราเสียใจไม่สมหวัง แต่ท้ายที่สุดแล้วอ่ะ มันไม่สูญเปล่า เรายังได้อะไรกับมันมาบ้าง นั่นก็คือเรารู้สึกว่าเราได้ทำหลายอย่างออกมา ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ YouTube ที่มันมียอด Subscriber ขึ้นเรื่อยๆ การที่เราได้ cast งานแล้วก็ได้ confirm แล้วจากที่เราไป cast ร้อยๆงานก็ได้มางานหนึ่งแต่อย่างน้อยเราก็ได้ประสบผลสำเร็จ หรืออย่างเช่นงานเดินแบบที่เรา เริ่มมาจาก ติดลบเลย แต่ล่าสุดเราก็ได้ไปเดินของ Fashion Week ปี 2022 ซึ่งเราก็รู้สึกว่ามันก็เป็นผลลัพธ์ที่ดีกับความตั้งใจนี้ เรื่องราวที่มันแย่ๆที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็น ทั้งเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างคนรอบข้าง การที่เรา ไม่ได้สมหวังกับสิ่งที่เราตั้งใจไว้ ความผิดพลาดเหล่านั้นมันเป็นบันไดที่ทำให้เราได้ขึ้นมาอยู่ตรงนี้ ก็อยากจะบอกว่าเก่งมากๆแล้ว